สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เรื่องตัวสะกดตรงตามมาตราค่ะ คุณครูอรุณรัตน์ทองคำหรือคุณครูฟ้านะคะ โรงเรียนอุดมวิทยา เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราก็ไปเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ ตัวสะกดตรงตามมาตรา หมายถึงพยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์หรือคำ โดยมีเสียงประสมเข้ากับสระ มาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียว ได้แก่ แม่กง แม่เกย แม่กม และแม่เกิลค่ะเด็กๆ คำที่มีงองูสะกด เราเรียกว่าแม่กง เช่น กวางทอง เมืองทอง โกงกาง ปรองดอง จริงจัง ครองแคลง คำที่มีมอม้าสะกด เราเรียกว่าแม่กม เช่น กรุ้มกริ่ม ซ่อมแซม ยิ้มแย้ม กลมกล่อม แหลมคม แก้มแหม่ม คำที่มียอยักษ์สะกด เราเรียกว่าแม่เกยค่ะ เช่น ย่อยสลาย สายสร้อย กุยช่าย ช่วยด้วย หอยลาย ภัยร้าย และตัวสุดท้ายคำที่มีวอแหวนสะกด เราเรียกว่าแม่เกิลนะคะเด็กๆ เช่น แวววาว ข่าวคราว แมวเหมียว ข้าวเหนียว เกลียวกราว บ่าวสาว ค่ะเด็กๆ เมื่อเราเรียนจบแล้ว เราก็มาสรุปบทเรียนกันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ ค่ะ วันนี้เราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรามีด้วยกันสี่แม่ ใครตอบคุณครูฟ้าได้บ้างคะว่าสี่แม่ คือแม่ใดบ้างคะ ค่ะ แม่กง แม่เกย แม่กลม และแม่อะไรคะ แม่เกิลเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดตรงตามมาตรา วันนี้นะคะ คุณครูฟ้ามีเกมมาฝากเด็กๆกันด้วยอะอะอะอยากเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูฟ้าเอาเกมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อว่าเกมประลองสมองค่ะ อยากเล่นแล้วก็ไปเรียนกันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะเด็กๆ เรียกว่าภาพอะไรคะ ใครทราบไหมคะเด็กๆ เคยเห็นไหมเราเรียกว่าอะไร ค่ะ เราเรียกว่าเนยนะคะ เนย มียอยักษ์สะกด เอ๊ะ ตรงกับมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆ ตอบได้ไหมคะ ค่ะ แม่เกยนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปผลไม้ชนิดนี้ เคยกินไหมนะ เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ทราบไหมคะ ค่ะ เราเรียกว่ามะยมนะคะ มะยมมีมอม้าสะกด ใครทราบบ้างคะว่าเป็นตัวสะกดแม่อะไร ค่ะ แม่กลมนะคะเด็กๆ ไปเล่นเกมกันต่อเลยนะคะ ภาพนี้เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ใครทราบไหมคะ ค่ะ ได้คำว่ากระทงนะคะ กระทง มีงองูสะกด เอ๊ะ ตรงกับมาตราตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆ ค่ะ แม่กงนะคะเด็กๆ และภาพสุดท้าย ใครทราบคะว่าเรียกว่าอะไร ค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เราเรียกว่ามะนาว มะนาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกด เอ๊ะ ตรงกับตัวอะไรนะคะ ตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆ ค่ะ แม่เกิลนะคะเด็กๆ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องมาตราตรงตัวสะกดตามมาตรากันไปเรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าลืมนะคะ อย่ามาลืมมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ อ่านออกเสียงคำศัพท์ และจำแนกคำในมาตราตัวสะกดให้ถูกต้อง มาค่ะ มาอ่านออกเสียงคำศัพท์พร้อมๆกับคุณครูฟ้านะคะ เมืองทอง อวยชัย ข่าวคราว ง่ายดาย ยิ้มแย้ม กรุ้มกลิ่ม ครองแครง แมวเหมียว แก้มแหม่ม กวางทอง เกลียวกราว บ่าวสาว สายสร้อย กลมกล่อม ปรองดอง แหลมคม คล้องจอง แวววาว หอยลาย ช่วยด้วย เด็กๆ คะ เมื่อเราอ่านออกเสียงคำศัพท์ทางด้านซ้ายมือเสร็จแล้ว ให้นำคำศัพท์มาจำแนกในตารางด้านขวามือ ซึ่งของเด็กๆ จะเป็นใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะ คุณครูฟ้าทำตัวอย่างไว้ให้ดู เด็กๆ มาช่วยกันดูนะคะ กุ้งแห้งมีตัวสะกด ตัวอะไรคะ งองู ตรงกับแม่อะไรคะเด็กๆ แม่กงนะคะ ดื่มนมมีตัวสะกดคือตัวอะไรคะ มอม้า ตรงกับตัวสะกดแม่อะไรคะเด็กๆ แม่กลม ลอยชาย มีตัวสะกดเป็นตัว ยอยักษ์ ตรงกับตัวสะกดมาตราแม่เกย เกี่ยวข้าวมีตัวสะกดคือ วอแหวน ตรงกับมาตราตัวสะกดแม่เกล ที่เหลือให้เด็กๆนำคำศัพท์มาอ่านและสังเกตว่ามีตัวสะกดตัวใด แล้วเติมให้ถูกต้องตามมาตราแม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกลนะคะเด็กๆ สุดท้ายคุณครูฟ้าก็มีเรื่องอยากจะฝากเด็กๆ โรงเรียนของเราจะปลอดภัย ตัวเราเองจะปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า ได้นั้น เรามีขั้นตอนอยู่ด้วยกัน หก ขั้นตอน หนึ่ง คัดกรองวัดไข้ สอง สวมหน้ากากอนามัย สาม ล้างมือเป็นประจำ สี่ เว้นระยะห่าง ห้า ทำความสะอาด และ หก ลดความแออัด ด้วยรักและห่วงใยจากคุณครูฟ้า ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย